หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมแก้ปัญหาสิ่งเสพติดทั้งหลาย ตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดทั่วทุกไทย เพื่อความก้าวไกล ของแผ่นดิน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปกป้องการมาบ่อนทำลาย เพื่อรักษาอำนาจอธิปไตย ให้ไทยเป็นไทย คู่ฟ้าดิน พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย
การตั้งใจเรียนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทั้งทำให้พ่อแม่เกิดความภาคภูมิใจ นะ อันที่สองก็คือทำให้ตัวเราเองนะครับมีความก้าวหน้าในการศึกษาต่อนะครับถึงเป็นระดับประถมนะก็เวลาจะเข้ามัธยมก็สามารถเรียนในโรงเรียนที่ดีได้นะเพราะเรามีความตั้งใจในการเรียน หรือเป็นมัธยมก็สามารถเข้าสู่มหาลัยเข้าสู่สถานศึกษาในระดับต่างๆนะครับเพราะทุกวันนี้การแข่งขัน มีสูงมากนะครับสูงมากในการเข้ารับการศึกษาต่อ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นพื้นฐานนะครับก็คือความตั้งใจในการเรียนนะ
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีรวมกันเพื่อประชาชนไทย